เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะนายอุดมไกรวานุสรณ์นายกอบจสมุทรสาครพร้อมด้วยนายชุมพลจันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร รองนายกและทีมช่างของอบจและเทศบาลนครสมุทรสาครได้ลงพื้นที่ดูความคืบหน้าของการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำที่คลองลัดป้อมหลังจากที่ได้ลงมือทำมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมโดยการนำเรือขุดของอบจสมุทรสาครเข้าดำเนินการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำตั้งแต่สะพานที่อยู่ริมถนนพระรามสองไปจนถึงสถานีสูบน้ำของเทศบาลนครสมุทรสาครที่ปรับปรุงระบบระบายน้ำใหม่ให้มีประสิทธิภาพพร้อมต่อการสูบน้ำออกสู่แม่น้ำท่าจีนซึ่งตอนนี้นะคะก็ทำการขุดจนใกล้จะถึงสถานีสูบน้ำแล้วคาดว่าจะใช้เวลาอีก สองถึงสาม วันก็จะแล้วเสร็จโดยส่วนที่ทำการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำไปแล้วก็พบว่าคลองลัดป้อมมีความโล่งเตียนลำคลองกว้างและลึกขึ้นไม่มีวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำโดยทั้งสองนายกที่ลงพื้นที่บอกว่าคลองลัดป้อมช่วงถนนเอกชัยถึงถนนวิเชียรโชดกหน้าสถานีสูบน้ำเคยมีการขุดลอกมาก่อนแต่ว่าเป็นการขุดแบบแหวกดินไว้ด้านข้างแต่ครั้งนี้จะนำดินที่ทับถมขึ้นด้วยคาดว่าจะช่วยเรื่องการระบายน้ำได้ดีขึ้นและสภาพน้ำในคลองก็จะดีขึ้นด้วยเพราะน้ำสามารถถ่ายเทได้ดียิ่งขึ้น